ตื่นมาก็ทำเลย ตื่นเช้าขึ้นมาให้ตั้งสัจจะอธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ขออาราธนากำลังบารมีของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงตาม้าวิริยธโร ได้โปรดเมตตาแผ่บุญให้กับเทพ พรหม เทวา ทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรพร้อมทั้งบริวาร เทวดาประจำตัว เจ้าที่เจ้าทาง แม่ย่านางรถทุกคัน ไปตามกำลังจักรพรรดิ ไปตามรูปลักษณ์ที่ข้าพเจ้าและหมู่คณะได้สร้างขึ้น ผู้ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต และแผ่บุญครอบวิมานปรับภพภูมิส่งวิญญาณทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ สรรพสัตว์ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ และทุกสถานที่ที่ข้าพเจ้าฝันถึงทั้งหมด ขอบารมีของหลวงปู่ดู่โปรดรวมกำลังพระจักรพรรดิ กำลังหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า แผ่มายังรูปนามของข้าพเจ้า แล้วแผ่ไปยังสัมมาอาชีพของข้าพเจ้า สถานที่อยู่อาศัยที่ทำกินเลี้ยงชีวิตของข้าพเจ้าที่มีอยู่ในปัจจุบัน ให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ขอให้ชีวิตเปิด ดวงเปิด บารมีเปิด บุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าเคยทำตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ข้าพเจ้าขอนำมาใช้เดี๋ยวนี้เพื่อเป็นประโยชน์ในปัจจุบัน ขอให้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ปรารถนาอะไรอยู่แจ้งและอธิษฐานถึงหลวงปู่ได้เลยค่ะ เพียงหนึ่งข้อเท่านั้น ให้อธิษฐานทุกวันจนกว่าจะสำเร็จ หากสำเร็จได้แล้วก็ขอเรื่องอื่นได้เลย หลังจากอธิษฐานเสร็จแล้วให้กล่าวบทสัพเพสามจบ บทอัญเชิญพระเข้าตัว สัพเพให้เรานึกครอบไปยังสิ่งที่เราอธิษฐาน ถ้ามีเวลาก็นั่งสมาธิเพิ่มเติม